สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็สำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับชมนะครับ ช่องนี้เป็นรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ รับจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ฟรีส่งมอบฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับที่อยู่ ด้านหลังผมนะครับ ก็จะเป็นรถ สิบสอง ล้อจากโรงงานนะครับ มีชื่อรุ่นว่า FYH สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ เป็น สิบ ล้อ สอง เพลานะครับ ก็ใช้งานสำหรับการ วิ่งเดี่ยวก็ได้ วิ่งพ่วงก็ดีนะครับแต่ถ้าให้คุ้มค่าต้องมีลูกพ่วงมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปชมรายละเอียดนะครับ ว่างาน ต่อกระบะดัมใช้งานลักษณะไหน แล้วก็พาไปดูที่ตัวรถครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรต่างๆยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยครับ สิบสอง ล้อ FYH สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ก็เป็นรถ สิบสอง ล้อแท้จากโรงงานนะครับ ออกแบบมาสำหรับงาน ขนส่งที่ มีการลากลูกพ่วงไปด้วยนะครับ แล้วก็ น้ำหนักนะครับ สำหรับการวิ่งพ่วงแม่ลูกนะครับ ที่กฎหมายให้ ไว้ก็คือ แม่ลูกน้ำหนักรวมนะครับ ห้าสิบจุดห้า ตันนะครับ น้ำหนักที่ตัวแม่จะมาแล้วที่ สามสิบ ตัน เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่ตัวลูก ก็จะได้อีก ยี่สิบจุดห้า ตันนะครับ ตัว FYH สามร้อยหกสิบ แรงม้านี่ก็จึง เห็นว่าส่วนใหญ่ ก็จะไปลากลูกเป็นลูกสองเพลา นะครับ เพราะว่าลูกสองเพลา น้ำหนัก ตัวรถบวกน้ำหนักบรรทุกของเขาอะได้ ยี่สิบสอง ตันนะครับ แต่ว่า พอแม่น้ำหนักไปแล้ว สามสิบ ตัน เหลืออยู่ที่ลูกอีก ยี่สิบจุดห้า ตัน นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ตัวลูก แค่สองคาน หรือลูกแปดล้อ ก็จะเพียงพอนะครับ ก็จะได้ น้ำหนักของสินค้าที่บรรทุก ไป ได้สูงสุดเต็มที่นะครับ ก็จะคุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมนะครับ ความหล่อเหลาของ รถที่มาจากโรงงานก่อนนะ เพราะว่าคันนี้ก็จะเป็น หล่อแบบว่าไม่ได้ เสริมเติมแต่งอะไรมากนะครับ จะสังเกตว่าในส่วนหัวไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ นะครับ ในส่วนหัวเก๋งเนี่ยจะเป็นเดิมๆสีขาวคลีนคลีนจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็รุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ สามร้อยหกสิบ แรงม้าที่เป็นรุ่นท็อปเนี่ยกระจังหน้าก็จะมาเป็นโครเมียมอยู่แล้วนะครับ บางทีรุ่นอื่นๆ เอามาเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ ก็กระจังหน้าก็ ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะเคยสอบถามเรื่องของอะไร ไปกับทางฝ่ายอะไรนะครับก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับเอามาดูกันต่อนะครับ นะฮะ เนี่ย ก็จะมีเพิ่มเติมมานิดหน่อย ที่ไม่เดิมจากโรงงานก็จะมีติดสเกิร์ตข้างล่างครับ ที่กันชนนะ แล้วก็จะมีใส่หมวกเข้าไปนะครับอันนี้ก็ เป็นหมวกที่ เป็นหมวกลู่ลม ที่เอามาติดตั้งจากอู่จากภายนอกนะครับ ใส่เข้าไปไม่ใช่หมวก ที่มาจากโรงงานนะครับเพราะรุ่นนี้หมวกจากโรงงานไม่มีนะ ครับถ้าเป็นหัวลากจะมีหมวกจากโรงงานที่ว่าเรียกว่า Aeromax นะครับ เรามาดู ครับสิบสองล้อแท้จากโรงงานนะครับก็จะเป็น ตัวคานหน้า คานที่สองนะครับ ก็จะวิ่งสัมผัสพื้นตลอดเวลานะครับตัวนี้จะไม่ใช่แบบถุงลมที่จะยกล้อขึ้นเอาล้อลงได้นะครับก็จะเป็น ล้อที่วิ่งสัมผัสพื้นตลอดเวลานะครับก็ใช้ระบบ โชคอัพและแหนบนะครับ เป็นช่วงล่าง คันนี้ ก็ต่อตัวถังเป็นกระบะดัมมานะครับ จากทางอู่มีโชครุ่งเรืองกิจ นะครับที่จังหวัดนครราชสีมา อำเภอโชคชัยนะครับ ล้อหลังนะครับก็จะมีเฟืองท้ายสองลูกนะครับ ที่เพลาท้ายคู่หน้าและเพลาท้ายคู่หลังนะครับ ก็เป็นแบบรถที่วิ่ง บนถนนเรียบก็ได้บนทางไม่เรียบหรือสมบุกสมบันก็ได้แล้วก็เหมาะสำหรับการลากพ่วงเวลา ใช้งานปกติหรือมีการขึ้นเขาลงเขาพวกนี้นะครับเป็นรถที่ออกแบบมา สำหรับงานลากลูกพ่วงได้ด้วย นะครับ อันนี้ก็มีระบบลากจูงนะครับ อยู่ด้านท้ายนะครับ ฝาข้างและฝาท้ายนะครับส่วนทึบแปดสิบเซนติเมตร เปิดลงมาได้นะครับถ้าเราไม่ยกดัมเราจะถ่ายของออกเราก็เปิดฝาข้างฝาท้ายได้นะครับ คันนี้ลูกรั้ว เจ็ดเส้นนะครับ ความสูงวัดจากพื้นกระบะจนถึงรั้วด้านบนสุดก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับ ความยาวชัสซีอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง เมตรนะครับหรือว่าเจ็ดเมตรสิบเซนติเมตร กระบะพอต่อออกมานะครับกระบะดำก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรพอดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ รถบรรทุกใหม่ป้ายแดง ISUZU นะครับ ตั้งแต่สี่ล้อบรรทุกนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าสี่ล้อกลางบางคนก็เรียกว่าสี่ล้อจัมโบ้นะครับขึ้นไปเลย นะครับไปจนถึงหกล้อเล็กหกล้อกลางหกล้อใหญ่สิบล้อเพลาเดียวสิบล้อสองเพลาสิบสองล้อสองเพลานะครับจนถึงหัวลากนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดสอบถามราคาและเงื่อนไขต่างๆนะครับ มาได้ทางเซลล์นัทนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับเรามีบริการรับจองออนไลน์ จัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับแล้วก็นำรถไปส่งมอบพร้อมกับการอธิบายการใช้งานการบำรุงรักษาแล้วก็การดูแลการเข้าศูนย์นะครับ ศูนย์บริการ ISUZU เราก็มีรองรับทั่วประเทศนะครับ สามารถที่จะเอารถเข้าเช็คระยะหรือว่าซ่อมบำรุงนะครับโดยได้รับแคมเปญเหมือนกันส่วนลดเหมือนกันทั่วประเทศนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับฝาก กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ที่ผมจะรีวิวรถใหม่ป้ายแดงรถบรรทุก ISUZU ทุกรุ่นตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานให้ได้ชมกันประจำนะครับสัปดาห์ละ สองถึงสาม คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ